ครับผม
เป็นไงบ้างคะมาแบบว่าพูดคุย
วันนี้ก็มาร่วมงานนะครับผมคอนแทคเลนส์นะครับ Bausch and Lomb นะครับผมที่สยามกิจนะครับกับน้องเบนนะครับก็เป็นงานเป็นงานแรกที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องเบนในในการออกอีเวนต์ร่วมกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ปกติปกติดูแลสายตากันยังไงบ้าง
ปกติแล้วการเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ค่อยดูแลสายตาเท่าที่ควรครับ เพราะว่าเป็นคนชอบเล่นเกมครับแล้วก็ เคยไปไปวัดสายตามาก็มีสายตาสั้นประมาณห้าสิบกว่าๆเหมือนกันนะครับผมก็ เมื่อก่อนเนี่ยเคยตัดแว่นครับแล้วก็ตอนนี้พอเรา ต้องทำงานในวงการมากขึ้นเนี่ยก็หันมาใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะครับผม
ค่ะของเบนก็จะเป็นแบบการเล่นโทรศัพท์มากมากกว่าค่ะ ก็คือจะถนอมสายตาก็จะลดเวลาอยู่กลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดแสงในโทรศัพท์ให้มันน้อยลงหน่อย
อืม
จะจะได้ถนอมสายตาของเราค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเชิญชวนทุกคนนะครับผมใครที่รู้สึกว่าอยากดูแลสุขภาพสายตาตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะให้คนรอบข้างของตัวเองเช่นแบบว่า วัยรุ่นนะครับผมวัยวัยเรียนก็ตามหรือว่าวัยผู้ใหญ่ก็ตามก็สามารถที่จะดูแลด้วยการใส่คอนแทคเลนส์ได้นะครับ
ค่ะ ก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะว่าถ้าใครอยากที่จะเปลี่ยนบุคลิกตัวเองให้ดูดีนะคะ ก็อยากจะให้ลองมาใช้คอนแทคเลนส์ดูค่ะ
อืม ครับ